สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กันในนะครับ Roblox นะครับผม map Epic Minigames นั่นเองนะครับก็ map เนี่ยนะครับมีคนขอผมมาตั้งหลายรอบนะแต่ว่าผมไม่ได้มีโอกาสเล่นนะครับแต่วันนี้มีโอกาสเล่นแล้วนะครับพอไปดูคลิปคนอื่นเล่นมาเนี่ยก็แบบโอ้โหอยากเล่นมากนะครับเป็นมินิเกมแบบว่าคล้ายๆแบบให้เราผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละ นั่นแหละครับก็แข่งคนอื่นนะครับว่าเราจะอยู่รอดหรือเปล่านะครับใครอยู่รอดก็เป็นผู้ชนะนะครับผมมาเลยเฮ้ยแบบนี้รู้จักอยู่เคยดูอยู่ที่มันจะหมุนๆแล้วเราต้องกระโดดข้ามใช่ไหม ดูกันครับ <laughs> มันจะหมุนจากทางไหนก่อนวะแต่เรานี่ใกล้มากโอ้โห โอ้โห โอ้โหแม่ง <laughs> มาไม่ให้กูตั้งหลักเลยอ่ะ โอ้โหมันอยู่ใกล้สักขนาดนั้นน่ะโอ้แล้วจะเอาชีวิตรอดไงวะเนี่ย โอ้โห <laughs> มาถึงนี่ตายเลยครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เซ็งเลยอะ map เมื่อกี้นะครับไม่มีใครเอาชีวิตรอดได้นะครับผมโอ้โห map เมื่อกี้เป็นสงสัยจะยากเกินไปนะครับเลยไม่สามารถมีใครเอาชีวิตรอดได้นะครับ ว้าแต่โชคดีเราก็ไม่เป็นแกะดำนะ <laughs> เรานี่แทบคนแรกเลยนะครับเฮ้ยด่านต่อไปนี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเล่น first play เลยครั้งแรกเลยครับอันนี้เนี่ยเลยก็ไม่รู้อาจจะไม่รู้บางด่านนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับผม มาไม่เป็นไรวะค่อยแบบว่าตามน้ำไปนะครับ มาดูกันเลยครับด่านนี้เขาให้เล่นอะไรเอ่ยเฮ้ย เขาให้เราเลี้ยวตามไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่น่าจะเป็นแข่งรถ <laughs> อันนี้ไม่น่าใช่รถนะครับ <laughs> มาดูเลย ยังไงเอ่ยเฮ้ยอ๋อมันให้เราเดินครับมันให้เราเดิน อ๋อแข่งกันเหรอ ว้าวโอ้โห drift drift โตเกียว drift ไปครับไปไปไป let's go เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆดิเร็วๆเดี๋ยวเพื่อนจะนำไปก่อนแล้วเราต้องรีบไปนะครับเฮ้ยเขาวงกตเหรอเคมาแล้ว <laughs> มันมีการทางแยกด้วยนะครับ โอเคโอเคทางนี้น่าจะตันตันไหม ไม่ใช่มาแล้วตันนะตันอิชิตันเฮ้ยเฮ้ยอย่าขวางสิโอ้โหมีการแบบว่าเบียดโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> หัวติด หัวติด เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห ทำร้ายกันชัดๆเฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วย เราหัวติดไม้ ออกไปจากที่นี่ไม่ได้ ตายแล้ว โอ้โห แล้วหมุนอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย <laughs> โอ้โหไม่น่าจะชนะนะครับเฮ้ยนี่ไงรายชื่อคนที่ชนะ โอ้โหแล้วแมปเมื่อกี้นี่มันมีคนมาเบียดเราครับโอ้โหถ้าไม่เบียดนี่ผมคงเข้าที่หนึ่งแล้วนะฮะโอ้โหนี่ไปก่อนเลยที่หนึ่ง <laughs> ไปก่อนใครเลย easy ด้วยเฮ้ย map นี้ มันคืออะไรเอ่ย Four Corner นะฮะ อาจจะเป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูกันเลยครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงกันนะ เฮ้ยมันให้เราทำอะไร เฮ้ยให้เรายืนเหรอ เฮ้ยแล้วไงต่อ ยืนแล้วไงต่อครับ ว้าวว้าวโอ้โหโอ้ย อ๋อมันให้เราแบบสุ่มเลือกนะครับว่าเราจะยืนตรงไหน มันจะมีอันที่รอดอันนึงใช่ไหม โอ้โหด่านเมื่อกี้นี่ต้องใช้ดวงนะครับผมยิ่งไม่มีดวงอยู่นะครับ <laughs> ยิ่งไม่มีดวงยิ่งให้กูเล่นเนี่ยครับมินิเกมต่อไปนะครับผมไม่รู้ว่ามินิเกมอะไรเหมือนกันนะกูก็ไม่รู้ทุก map นั่นแหละครับ <laughs> ก็เพราะว่าเพิ่งเล่นนะฮะเลยอาจจะไม่รู้นะครับผมมาใครที่จะมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นได้นะครับผมอาจจะเล่นได้ไม่บ่อยนะครับแต่ว่า ก็เล่นก็เล่น <laughs> ใครอยากมีต่อก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 1,000 นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นต่อแน่นอนนะครับถึงไม่ถึงพันผมก็เล่นแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไงก็กดให้ถึงพันเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ครับเฮ้ยไม่ครับครับทุกคน ไม่ครับได้เวลาขุดเหมือง เฮ้ยแล้วเราจะต้องขุดหาประตูหรือว่าอะไรหรือเปล่า ไปครับขุด ไปเฮ้ยว่าไงเพื่อนเจออะไรไหม ขุดหาครับ เราต้องเดินหาแล้วไม่รู้ว่าขุดหาอะไรนะครับหาแสงเลเซอร์หรือเปล่า ขุดไปอาจจะมีประตูให้เราออก อาจจะมีนะใช้คำว่าอาจจะมีเพราะไม่ใช่ว่ามันจะมีแต่อาจจะมี งงไหม โอ้ยตอนนี้ขุดแทบจะหมดแมปก็ยังไม่เจอครับไม่รู้ว่าขุดหาอะไร ไปอ๋อมันมีบอกว่ามันซ่อนอยู่นะครับ เราต้องหาเฮ้ยนี่ไง ว้าวเอ้าเมื่อกี้เราเก็บไม่ได้เหรอไอ้เขียวๆเมื่อกี้คือชนะใช่ไหมแต่มันมีคนเก็บกับเรานะครับเนี่ยไอ้ Roblox 12112100เนี่ยไม่รู้ว่าเก็บกับเราหรือเปล่านะแต่คือผมเห็นเมื่อกี้เขียวๆผมก็เดินไปแต่มันมีคนอยู่กับผมด้วย1คน จำชื่อไม่ได้ครับโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่ามาดูแบบนี้ครับเลเซอร์โอ้โหเห็นชื่อเลเซอร์แล้วคิดออกเลยว่ามันจะเป็นแนวไหนนะฮะน่าจะเป็นแบบว่าให้หลบเลเซอร์ชัวร์เลย มา พร้อมแล้ว <laughs> ข้าพร้อมแล้วข้าพร้อมที่จะหลบเลเซอร์ไหนมาทางไหนวะเลเซอร์ เฮ้ยนี่ไงครับโอ้อะไรวะเนี่ยกระจอก มา ว้าวว้าว โอ้โหเพื่อนตายกันหมดนะครับโอ้ เฮ้ย โดดไปเสียวไปนะฮะเฮ้ยมันหมุนอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้นี่กระโดดโดนกลับพอดี ว้าวโอ้โห ตายเลยครับผม no เมื่อกี้แบบว่ามันกำลังมาใช่ไหมสมมติเลเซอร์กำลังมาปุ๊บพอเราโดดปุ๊บแม่งย้อนกลับพอดีโอ้โหตายเลย <laughs> ตายแบบว่าเอ้ยนี่คืออันดับใช่ไหมเนี่ยอ๋อเป็นเลเวลนะครับ โอ้ยคนนี้ชนะตั้ง428 ครั้งเนี่ยโอ้แต่ดูคนนี้ดิเนี่ยคนล่างสุดเนี่ย <laughs> ชนะ0 ครั้ง แล้วก็เลเวล1นะครับโอ้คนนี้โหดว่ะชนะตั้ง400เฮ้ย map นี้ครับ Rolling Race นะครับผมเป็นการแข่งอะไรสักอย่างเราต้องมาดูกันครับอาจจะเหยียบลูกบอลวิ่งตึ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 งเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อให้กิ้งลูกบอลหรือเปล่า กลิ้งไป หรือว่าให้ยืน เฮ้ยไปแล้ว อะไรอ่ะก็คืออะไรอ่ะ ต้องทำอะไรวะทุกคนอ๋อเราต้องดันไปฝั่งนู้นนะครับเหมือนแบบแข่งกันอ่ะโอ้ โอ้มันจะเข้าโกเราไหมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเขตของเรานะครับ เฮ้ยอย่าเข้าโกดิไปฝั่งนู้นเอาไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมันไม่ได้นี่สักที เร็ว ไป ดันไปสิเว้ยโอ้โหโคตรสามัคคีกันเลย ทีมเรานี่สามัคคีกันมากนะครับ ดูจากลักษณะการลากลูกบอลแล้ว <laughs> คนหนึ่งไปทางคนหนึ่งไปทางมาขอหน้าที่ผมเองเดี๋ยวผมลากไปเอง ไป ผมลากเอง โว้โว้โว้ไปไป หรือว่ามันให้เราทำอะไรวะ โมไม่รู้มินิเกมนี้เลยอะ แต่ลากๆไปเถอะ ลากๆตามทางไป มีทางให้เราไปแล้วก็ไปนะครับ ไหนดูดิผมดูฝั่งตรงข้ามดิบอกว่า stop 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 เฮ้ยนี่ไงมันมาทางนี้ได้ อ๋อมันต้องเลี้ยวนะครับ โอเคโอเคเลี้ยวเลี้ยวเพื่อนเลี้ยว เลี้ยว โอ้โหอะไรวะเนี่ย แพ้เลยมั้งเนี่ยใช่ไหมน่าจะแพ้นะครับ มินิเกมอันเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบสามัคคีกันนะฮะแบบใช้ความสามัคคี แต่แต่ละคนนี่ไม่น่ามีความสามัคคีนะครับมันน่ามาแข่งกันมากกว่านะ <laughs> ไม่น่ามาร่วมมือกันหรอกได้เวลามาแล้ว เอาสิครับแล้วไงต่อ มันให้เราทำอะไร ดูก่อน แทมทำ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 แทมทำทำทำอุ้ยอุ้ยนี่มันวอลเลย์บอล วอลเลย์บอล <laughs> วอลเลย์บอลครับวอลเลย์บอลโอ้โหสุดยอด ไป วอลเลย์ไป เอาไปเลย โอ้โหนี่ วอลเลย์บอลไปครับ ไม่รู้มันเล่นอะไรของมันนะ <laughs> อาจจะเอาลูกบอลไปฝั่งนู้นให้ได้ ใส่ไปครับ เอาไปเยอะๆโอ้ดูฝั่งนู้นนี่ลูกบอลเต็ม map ครับฝั่งเราก็เต็มเหมือนกันนะดูดีๆเนี่ย ว้าวว้าวว้าว ตรงนี้สายไป สายไป โอ้โห ผ้ามันไกลผ้ามันใกล้ไปครับเราเอาไกลๆหน่อย โอ้โห อันนี้ โอเคได้ไปแล้ว แล้วก็ทำการเฮ้ย เราบอกว่า red team win เมื่อกี้เรา red team หรือเปล่าผมว่าไม่น่าใช่หรือว่าใช่วะถ้า win จริงมันต้องขึ้นมา win ตรงนี้แต่ว่าสถิติผมยังไม่ขึ้น win เลยครับ <laughs> เข้า win แทน <laughs> เฮ้ยแบบนี้นะครับน่าจะเป็นแบบว่าไม่สามัคคีกันแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าแบบไม่สามัคคีเนี่ยพี่ถนัด <laughs> เพราะถ้าแบบสามัคคีนี่กูไม่ถนัดนะครับใครไม่รู้มาเล่นกับเรามันจะสามัคคีได้ยังไงนะครับไปเลยเฮ้ยมันบอกว่า ให้เราเลือกสีแล้วเหรอเฮ้ยสีแดงเอาสีแดงแล้วกันสีแดงผมสีแดงสีผมชอบสีที่ผมชอบ ครับ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อมันให้เราวิ่งตามสีนี่ครับ นี่ไง สี SunFes นะครับผมโอ้โหสีแดงอ่ะว้าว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 โอ้ โหเมื่อกี้ผมวิ่งสีแดงถูกด้วยครับตอนแรกครับโอ้อ๋อมันให้เราแบบว่าเอาชีวิตรอดจากสีไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยแก มาเลยครับเฮ้ยมันง่ายๆนะถ้าไม่มีใครชนกูตกน้ำก่อนนะครับว้าวว้าว เกือบแล้วเกือบหัวใจวายมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆไหม อุ้ยโอ้ยอุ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 ้ยโอ้โห โคตรไกลเลยเป็นกิโลเลยโอ้โหแม่งคนละฟากเลยนะฮะโอเคอันนี้ง่ายอยู่ใกล้ๆ นะครับ เหลือ14 13วิโอ้โหจะชนะไปครั้งแรกหรือเปล่าครับ เฮ้ย โอเคโอ้เกือบแล้ว เกือบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสีแดงนี่เอง <laughs> บางคนแม่งเดินนำหน้าไปไกลแล้วเฮ้ยชนะครับโอ้โหเป็นครั้งแรกที่ผมชนะนะครับผมโอ้โหภูมิใจมากเล่นมาตั้งหลายแมตช์ชนะแบบนี้แบบเดียวนะฮะ <laughs> เพิ่งจะชนะแมปนี้แมปเดียวนะครับโอ้โหเป็นเกมที่สุดยอดมากนะครับเดี๋ยวเราไปดู map ต่อไปกันเลยครับ map นี้นะครับโอ้โห ดูจากภาพแล้วน่าเล่นมากนะครับผม Above Water นะครับมาเลยเราอยู่ทีมสีแดงนะครับไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรนะครับแต่ว่าเราก็อยู่ก่อนนะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะมันจะทำอะไรอ่ะดูสิเฮ้ยมีปืนอ๋อยิงยิง ยิงครับยิงโอ้ยเอ้ยยิงยิงยิงต้องยิงเสามันยิงเสามัน โอ้มันนัดมันน้อยมากทุกคน มันต้อง reload กระสุนไหมเนี่ยไม่ต้องมั้งนะเอาตรงกลางครับตรงกลางเลยตรงกลางเลย ตรงกลางเอาให้ฐานมันแตกนะครับนี่ไงแตกแล้ว โอเค เฮ้ยแต่ว่า ทำไมมันไม่ล้มวะ โอเคเราชนะนะครับผมยินดีด้วยนะครับตอนนี้เราเลเวล2เลยนะครับผมสุดยอดไปเลยโอ้โหชื่อด่านนี้นะครับลาวานะครับผมโอ้โหแสดงว่าต้องเกี่ยวอะไรกับลาวาแน่นอนนะครับผมสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเราจะลองมาดูครับว่าด่านนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับกับลาวานะครับผม มา เฮ้ยมันให้เราทำอะไรเนี่ยเฮ้ยมึงจะเป็นอันตรายหรือเปล่า ยืนก่อนครับ <laughs> ไม่รู้ว่าแม่งจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้อุ้ย อุ้ยอุ้ยอ๋อมันจะมีไอ้นี่ตกนะครับเหมือนอุกกาบาตนะครับเราต้องห้ามโดนใช่ไหมจัดไปดิครับซาร่าโอ้ยอย่างง่ายๆผมถนัดด่านอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ด่านพวกนี้นี่ถนัดโอ้โห ไปเดินเดินวนเดินวน เดินวนเดินวนตึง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 โอ้ยมึงตกถี่ไปหรือเปล่าวะโอ้โห โอ้ โอ้ my god มันตกทีนะขนาดนี้ โอ้โห แม่งตกซะให้ไม่ให้กูเดินไปไหนเลยนะฮะ โอ้ยอุ้ยด่านนี้นะครับ Gladiator Ground นะครับน่าจะเป็นแบบว่าสนามสู้อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าเราก็ต้องมาดูกันครับว่ามันจะให้เราเล่นอะไรนะครับอาจจะแบบยิงกันก็ได้นะฮะมาเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยอุ้ยมีอาวุธเฮ้ยมีการสู้กันครับมาดูแมปสู้กันระหว่างเรา Roblox ทั้งหลาย เวทีนี้เป็นเวทีสุดท้ายที่คุณจะอยู่รอด คุณจะอยู่รอดจากสนามนี้หรือเปล่าว้าว ว้าวฟันอุ้ยเราฟันแล้วเราฟันแล้ว เอ้ยฟันแล้วฟันแล้ว เฮ้ยแต่เราต้องฟันทีมไหนวะหรือว่าฟันใครก็ได้ อาจจะฟันใครก็ได้ เออ ฟันแล้วครับโอ้โหเราฆ่าอีกคนแล้ววะเนี่ยมันมีบอกไหมตอนนี้เลือดอุ้ยเราอยู่รอดอยู่นะ มาตึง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 ศึกสุดท้าย โอ้ยเรียบร้อยโอ้โห SunFes Overload ชนะโอ้โหสุดยอดครับเรื่องต่อสู้ไว้ใจผม โอ้โห สุดยอดไปเลยเราชนะทั้งหมดกี่แมตช์แล้ววะ3แมตช์แล้วนะครับผมจากอยู่อันดับท้ายๆนี่มาอยู่อันดับ4อันดับสุดท้ายแล้วนะครับสุดยอดเฮ้ยแบบนี้นะครับเอ้ยคือ map มันไม่ซ้ำกันเลยนะเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับมันให้เราทำอะไร ยืนหรือเปล่า ชึบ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  เฮ้ย ว้าว ว้าว ว้าวมันให้เราโดดครับมันให้เราโดด แต่ว่าเราโดดสูงมาก โอ้โหมันโดดลำบากจังวะ ไปครับ ไปครับ ไปครับไปครับ ไปครับ ไป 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 ไปไปโอ้โหมันโดด เฮ้ยมันขึ้นไงอ่ะ โอ้โหมันไม่ถึงครับ โอ้ไม่น่าจะผ่าน แม่งเอ้ยด่านเมื่อกี้ผมไม่ถนัดเลยนะแม่งยากเกิน มันให้เราโดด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 แล้วก็โดดแล้วก็โดดมา เฮ้ยไอ้ขาวๆนี่คืออะไรเนี่ยก้อนเมฆหรือว่าอะไร ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า ดูก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันเอาไดสู้กัน เฮ้ยมันเอาไดสู้กันได้ ได โอเคยิงยิง ยิง ยิงยิงโอ้ว้าวโอ้โหมันได้ยิงตัวเอง มันให้ยิงให้ตกนี่เอง <laughs> เราก็นึกว่ายิงให้ตายที่แท้ยิงให้ตกโอ้โหโอ้ my god เป็นอะไรที่ <laughs> ที่ perfect perfect สุดยอดเลยนะครับ มาดูครับด่านนี้ <laughs> ด่านนี้นะครับ มาดูกันเลยที่ผมเอ้ยผมเคยเห็นด่านนี้อยู่ ผมเคยเห็นคนเล่นอยู่ที่รถมันจะวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะแล้วเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ใช่ไหม อันนี้คือเดามาครับนี่ไง ว้าวรถจะชนเอามันยังไม่ไปนี่หว่า <laughs> อันนี้เราก็รีบเหลือเกินนะครับผม2อุ้ยน่าจะผ่านได้ง่าย ๆ นะครับ หรือเปล่าสมมติว่าผมนะข้ามถนนนะครับ เวลาข้ามถนนให้ข้ามสะพานลอย แต่นี่ไม่มีสะพานลอยนะครับผมเราอ้าวโอ้ โหโคตรเร็ว โอเคครับ ก็สำหรับ map นี้นะครับผม map Epic Minigames นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 1,000 ด้วยนะครับ ผมจะได้เล่นต่อนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่อยากครับทุยใครที่อยากเล่นด้วยนะครับผมก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีเวลากำหนดใช่ไหมและช่วงนี้เป็นช่วงเปิดเทอมด้วยนะครับ ก็ทุกคนอาจจะไม่มีเวลาเล่นนะ แต่ก็ดูคลิปผมได้นะ โอเค ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่ part หน้าผม บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บ